โอเคครับผมก็ <laughs> โอ้ยไม่ได้อัดนานแล้วไม่ชินจริงๆยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ Azur Lane เซิร์ฟญี่ปุ่น <laughs> พูดเล่นนะครับ อันนี้เป็นทวิตของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ นี่เป็น กองทัพหลักนะครับ ในการกระจายข่าวสารแล้ว ทำไมผมไม่กด กระดิ่งไว้ <laughs> โอเคนะผมก็เราอยู่กันกับทวิตเตอร์ของ Azur Lane เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับสืบเนื่องจากที่ผมนะครับ ไม่มี plan จะเล่นเกมอะไรเป็นพิเศษ และก็ค่อนข้างที่จะว่างมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่ติดว่าไปนั่งวาดรูปสมเลงเสียงเคงอะไร <laughs> นะผมก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเราจะมาส่องนะครับ เรือ UR ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟใหม่นะครับ ซึ่งแต่ละลำเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นนะครับผม <laughs> สมการรอคอยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้รอให้ Azur Lane collab กับ World of Warship นะ <laughs> เพราะว่ายังไงมันก็ต้อง collab กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยวเราจะไปเลื่อนดูเรื่อยๆเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ขายหรือเปล่า ตุ๊กตายูนิคอร์น ซื้อแล้วแถมม้ายูนิคอร์นให้ตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ละนะครับ อะไรเนี่ย อันนี้เป็น skin Z23 skin บูเลใช่ไหมละไหมล่าสุด ขออนุญาตส่องหน่อย โอ้ <laughs> มีแมวด้วย แล้วไอ้แมวนี่มาทำไม โอ้ Z23เลี้ยงแมวนะครับ โอ้นี่เป็น emoticon หรือเปล่า ยิ้ม โอ้โห 2,000 บาทครับ ถูกๆครับผม <laughs> สำหรับคนทำงานนะ โอเคครับ มาแล้วครับ ลำแรกของคลิปนี้นะครับ <laughs> อันนี้จำไม่ผิดมันชื่อ ออกุสอะไรสักอย่าง ซึ่ง มันจะมีภาพเต็มมันอยู่ ภาพเต็มมันจะเป็นมังกรเดี๋ยว จะพยายามหาใน Google ดูแล้วกันเผื่อเจอนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่เขาวาดแบบอื่น คือ อีตัวข้างหลังเนี่ยแม่งเป็นมังกรเว้ย โคตรเท่เลยฮะ ไอ้รถบัสมันยิ่งใหญ่ทุกลำจริงนะ ใหญ่ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังจริงนะ อย่าคิดลึกนะ รู้นะว่าคิด นะครับ อันนี้เป็นมังกรนะครับโห หลายคนอาจจะเห็นแบบนี้บอกเฮ้ยอาจจะคิดแบบ ดีไซน์มันเหมือนเฟดดิกเป้าวะแบบมีฉลามจาก Monster Hunter มาอ้าปากใกล้ๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ มังกรนะครับ อันนี้ หล่อเท่มาก เดี๋ยวท้ายคลิปจะไปหาดูนะเผื่อแบบ เจอภาพมังกรของมันนะครับ มันจะมีภาพเต็มอยู่ ซึ่ง หล่อมากๆนะ รู้จัก emoticon แล้วนางจะเหมือนจะเป็นคนแบบ <laughs> คือไอรอนบัตเนี่ยมันจะอยู่ในหัวข้อซาดิสหมดทุกคนเลยเหรอวันนี้ 80% ของคนที่ของ อัปเดตต่อไปนะคนน่าจะอัพเอ้ยคนน่าจะทำตัวนี้เป็นลำแรกเลยนะเพราะว่า ดีไซน์แม่งโอ้ <laughs> คือพี่จะสวยไปไหนครับแต่ก็ไม่เข้าตาผมนะครับ ไอรอนบัตเนี่ยผมชอบไหมผมก็ชอบแหละแต่ มันยังไงเดีย <laughs> ก็ชอบอะแต่ไม่ได้ชอบมากๆเลยต่อไปจะเป็น ของอเมริกานะครับลำนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นกองกำลังเสริมของกองหน้า Eagle Union ได้นะตอนนี้ <laughs> ซึ่งกองหน้ามัน ตัวเก่งๆมันหาค่อนข้างยากมากเลยนะส่วนใหญ่ผม กองหลังในของอเมริกานี่มีแต่อันดุๆทั้งนั้นครับผม ไม่ว่าจะเป็น Essex Class หรือแบบพวก BB ที่เพิ่งเข้าแบบนิวเจอร์ซีย์อะไรพวกนี้โอ้โห Essex Class Enterprise อีก คือ อเมริกานี่คือมาเดือดมาแรงนะครับมีจอร์เจียด้วยที่เห็นเก่งเรื่อง ที่อเมริกาถนัดสุดนะผมว่ามันเป็นพวกแบบ ยิงพวกเครื่องบินอ่ะ อย่างแบบยกตัวอย่างซีแอตเทิลซานดิเอโก้นี่ยิงเครื่องบินโคตรแรง แต่พวก DPS เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีลำไหนแบบ <laughs> เฉิดฉายไหมอันนี้น่าจะเป็น ตัวแบก น่าจะเป็นหมากตัวสำคัญสำหรับการทำทีมอเมริกาหรือเปล่านะครับตัวนี้ต้องรอดู skill เดี๋ยววันเข้าเดี๋ยวจะไปอ่านให้ฟัง <laughs> ปกติเขามีแปลมีอะไรให้คนดูเขาอ่านแบบสบายใจอันนี้เรานั่งแปลเลย สดดีไม่ให้คนนี้ นะครับ ดีไซน์ก็ <coughs> จะว่าไงดีวะ คือ ดีไซน์มันก็แบบ ผมซูมได้ไหมไม่ได้เหรอ กด double click ก็ซูมมัน <laughs> double click หนึ่งครั้งเพื่อซูม double click สองครั้งเพื่อออกโอเคเนี่ยดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตามสไตล์ครับเรืออเมริกามันจะรกรุงรังอย่างนี้ อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย จะบอกว่าเป็นเกราะก็ <laughs> แปลกๆนะเนี่ยเราเนี่ยโอเค ประมาณนี้ โอ้โห พี่น้องน่ารักอยู่นะ ใครแบบ อวยอเมริกาสุดหัวใจผู้การอเมริกาทั้งหลายเนี่ยของต้องมีนะ <laughs> ใครทำเรือลำไหนอยู่ทิ้งไว้ก่อนทำลำนี้ก่อนนะครับทำตามใจตัวเองดีกว่าทำตามความรู้สึกหรือมันอันเดียวกันวะ <laughs> ช่างมันนะฮะก็ ถ้าอวยสุดใจไปสุดโต่งก็แนะนำเลยนะครับลำนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับเก็บไว้ก่อนแบบโอดินอะ <laughs> โอดินไม่ <laughs> เกินความคาดหมายจริงๆมันไม่ได้ว่ามันเก่งอะไรมากนะ โอเคครับลำต่อไปจะเป็น Hakuryu นะครับอันนี้ พอจำชื่อได้อยู่ก็เพราะว่ามัน อ่านง่ายนะ <laughs> ลำไหนที่อ่านไม่ออกเนี่ยคือมันอ่านยากแล้วก็จำยากนะครับ อันนี้เป็น Hakuryu เป็น CV ของ Japanese นะครับ เป็นของ Sakura Empire นั่นเอง เป็นเรือที่แบบ อลังการ และก็ เท่าที่ผมเนี่ย คิดดูนะแบบ Hakuryu แบบก่อนที่มันจะยังมาเป็นแบบนี้นะ ก็คือผมคิดแหละ คือผมคิดว่าดีไซน์มันต้องโบ๊ะเชะอย่างนี้เว้ย มันต้องมีสีเขียว มันต้องมีดาบ มันต้องมีอะไรแดงๆอย่างนี้แล้ว พอตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย ใช่เลยครับ แบบที่ผมคิดคือ ดีไซน์แบบนี้แหละ <laughs> แต่ว่าถามว่าจะทำก่อนไหม อันนี้ขอไม่ทำก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า มีเหตุข้องใจนะครับ อันนี้จะเป็นหน้า emotion ของนางนะครับ ในยิ้มมี โมโหน มีเฉยๆนะครับ แล้วก็ มีแลบลิ้นใส่นะครับ แล้วก็เสียใจ <laughs> ใครไปทำให้น้องเสียใจวะเนี่ยนะผมก็ CV รายละเอียดใน World of Warship นี่ผมขอไม่ลงลึกแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไหร่นะ ส่วนมากจะ เล่นแต่ AL ง่อยๆ เป็นวันๆนะลำต่อไปนะครับลำต่อไปเป็นมังงะนะครับ มังงะมินิโอ้ <laughs> มุกไร้สาระมาก <laughs> ข่าวใหม่นะครับ เป็นการอัปเดต ใหม่ของ เรือวิจัยนะครับ ก็คือจะปรับให้ phase หนึ่งมันทำง่ายนะครับ ใช้เงินอัพ phase simulation ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ มี quest ของเรือวิจัย phase 2นะครับ แล้วก็ ระบบ Catch Up ก็จะมีแบบใหม่ แต่ไม่รู้ว่าแบบมันจะรีเป็นอันเก่าไหมก็คือ ปีก่อนที่มันมาปีแรกอะมันให้เลือกเรือวิจัย แล้วก็มันจะทุ่มแปลนให้เลย300นะครับ อันนี้ไม่รู้ มารอบนี้มันจะให้ทุ่มใส่ตัวไหนหรือเปล่านะครับ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ <laughs> ส่วนเรือพวกนี้มี phase simulation นะครับ มีแชเชียร์ไมส์โอดิน แล้วก็ แชมเปญนะครับ โอ้โห โอดินนี่กำลังรอเลย ถ้ามี phase simulation นี่น่าจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะ คือ <laughs> โอดินเนี่ย ถ้าจะใช้เอาใช้งานจริงๆนะครับ <laughs> ผมแนะนำว่าลำอื่นดีกว่านะครับ อันนี้คือ เฮ้ย ปิดยังวะ โอเค น่าจะเก่งแหละ คือการทำ phase simulation มันจะเป็นการแบบ ไปเร่ง skill อะไรสักอย่างของเรือจี้จี้ตามนี้แล้วก็มันก็จะเก่งขึ้นนิดนึงนะครับ นิดหนึ่งหรือน่าจะมากๆเลยมั้ง <laughs> นะครับ ส่วนต่อไปก็นี่เป็น ระบบอัพเวลเรือนะครับ จะใช้ตังค์นะครับ ซึ่งดีมาก คือแปลนไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นมะเร็งร้ายนะครับ <laughs> คือผมไม่ชอบใช้แปลนมาก แปลนแม่งหายากมากเลยเว้ย แล้ว เรือวิจัยเฮียแกก็จะขยันใส่เหลือเกิน phase หนึ่งยังทำไม่เสร็จเลยครับ phase 4มาละ ต่อไปก็ปรับ quest วิจัยให้ ล็อกเรือนะครับ ก็จะมีแค่เรือลำนั้นลำเดียว ก็มีแป้นอย่างเดียวนะครับ ส่วนต่อไปก็ เนี่ยครับใช้ Face Simulation ใช้ตังอัพได้นะครับ patch ต่อไปก็ตังจะมีมูลค่าทางการ เล่นที่สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่แบบคิดจะดองตังเปิดกาชาเนี่ยคิดผิดนะครับ โอเคนะผมคุณผู้ชมครับ มาถึงไฮไลท์ของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ไม่เชิงว่าไฮไลท์ดีกว่า ขอใช้คำว่า เรือที่ผมอยากจะปั้นที่สุดนะครับ ในบรรดา 5 ลำที่กล่าวมานะครับ แต่เรื่องเรืออีกลำหนึ่งที่ต้องไปคุยกันอยู่นะครับ คลิปนี้มันไม่มีอะไรหรอกครับ มันก็แค่คลิปบ่นแล้วก็นั่งอวยอวยมั่วซั่วแล้วก็ป้ายยา คนเล่น นะครับผม ตัวต่อไปก็คือMarco Polo สันบีบีสัญชาติอิตาลีเย่ น้องน่ารักอันนี้ก็เป็น ระดับทองนะครับผมลืมพูดเกี่ยวกับระดับเลยนะครับ โอเคMarco Polo BB ของอิตาลีนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยนะครับ ถ้าต่อให้บนโลกนี้จะไม่มีใครรักน้องเนี่ยผมก็จะรักน้องครับ <laughs> น้องน่ารักอ่ะเฮ้ยผม ชอบเลยอ่ะ เห็นสี่ลำที่เหลือเนี่ยผมปัดทิ้งเลยผมเห็นน้องปุ๊บผมเห็นชอบเลยเอ้ย นะครับผมคือผมชอบแบบดีไซน์แบบหันข้างอย่างนี้เว้ยแล้ว ตาน้องอ่ะ เป็นประกาย <laughs> เนี่ย ข้างหน้าก็ดี เนี่ยโอ้โหดีไซน์ผ่านเลยอ่ะ ต้องจัดแล้วอ่ะ แล้วก็ผมมี plan ว่าจะ กะจะทำมาเลงอิตาลีอยู่ แต่ ก็ยังไม่ทำสักที แต่พอน้องมาปุ๊บเนี่ยก็คิดจะอัพเวลเรืออิตาลีบ้างละนะครับผมก็ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น <laughs> หน้าคนนะครับ Marco Polo เนี่ย คำว่าโพเนี่ยมันมาจากโพแดงในไพ่หรือเปล่าวะ น่าจะเหมือนนะเนี่ยมันจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะครับ โอ้โห <laughs> น้องน่ารักอ่ะเฮ้ยผมโคตรชอบน้องเลยนะ เฮ้ยมาเหอะนะ <laughs> เดี๋ยวจะทำเป็นลำแรกเลย อันนี้ผมชอบอ่ะ ผมชอบดีไซน์ครับผมชอบการเก๊กหน้าของน้องไว้แล้วน้องจะมีฝอยตรงนี้ใช่ไหม น้องน่ารัก ความเก่งไม่รู้นะ <laughs> แต่น่าจะเสริมทัพอิตาลีได้เลยนะครับโอเคครับ อันนี้เป็นการแสดง emotion นะครับ จะมีแลบลิ้นปิ้นตาและก็ลิ้นสองแฉกนะครับ น้องเป็นงูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อิตาลีมีงูด้วยเหรอเนี่ย โอ้ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นตอนโมโหน ตอนเหนื่อย ตอนขมิบตาให้ข้างหนึ่ง เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ทำไม <laughs> มันเหมือนกันไม่ใช่เหรอทำไมเขาใส่รูปผิดเหรอวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย คุณผู้ชมเห็นความแตกต่างไหมครับ ผมว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยนะ <laughs> ที่สองรูปนี้นะครับ อันนี้เป็นอาการตกใจนะครับ ตกใจที่ มีผมคนเดียวที่ยังรักนางนะครับ <laughs> อวยตัวเองนะโอเค โอเคนะครับ ก็ ลำนี้นะครับ จากสัญชาติอิตาลี สัญชาติพิซซ่าฮัท แต่เปิดมาเป็นปืนทอมมี่เนี่ย อันนี้ก็ไม่เอานะครับ ก็ เป็นสุดยอดเรืออวยนะครับกดหัวใจให้เลย <laughs> มาเร็วๆนะครับโอเคฮะ ต่อไปก็ ไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับไม่ใช่นะ อันนี้เป็นสกรีนบูเลของลาวี PR 4 Let's go on yeah อันนี้จะเป็น เว็บ ชินลิโคเรลานะครับผมก็จะอธิบายถึง azur lane เรือวิจัย4สปิริตเฮ้ย ไม่ใช่ Spirit Blossom Spirit Blossom มันสกรีนใน L ละ Cherry Blossom rerun เรือใหม่ถูกปลดปล่อยนะครับ อันนี้จะมี ทางด้านของ น้อนงูนสุดน่ารักจากอิตาลีนะครับ แล้วก็เปโกเปโก <laughs> เปโกล่าจากโฮโลไลท์เอเอ้ยโฮโลไลท์นะครับผม <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นเรือคล้ายๆนะครับ อันนี้ผมใช้นิ้วลากเลยแล้วกันนะ live stream live stream วันที่ 22 มี มันชื่อว่าอะไรวะลำนี้ คาซากุโมะหรือเปล่านะ <laughs> จำไม่ผิดนะครับ แล้วก็คาซึมิลิโตฟิตนะครับ อันนี้เป็นลาควิเซอร์ของไอรอนบัตนะครับ ระดับลุงนะครับผมก็คือแอร์เกียร์นั่นเอง อ่านเป็นสำเนียงเยอรมันนะครับ ก็ <laughs> ใคร จองลำนี้ไว้อยู่ก็ขอให้โชคดีนะครับ แต่ถามว่าผมจะทำไหมเนี่ย ผมคงจะไม่ทำนะ เพราะว่าผมจะไปทำ Marco Polo ก่อนนะครับ ส่วนลำที่ผมจะทำตามเนี่ยผม หายากนะครับ คือ ส่วนตัวนี่ ใน5ตัวเนี่ย ที่ผมชอบจริงๆ มันมีแค่Marco Polo ตัวเดียวนะเว้ย แต่ ยังไงก็ต้องทำของไอรอนบัตก่อน เพราะว่าตัวเลือกในการฟาร์มของเรือไอรอนบัตเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะฟาร์ม ของไอรอนบัตก่อนนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเยอะแล้วล่ะ ของหลังอ่ะมีเป็นตับเลย จะใช้ตัวไหนก็ได้นะ โอเคครับ ดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับ มี ความ fantastic สไตล์ไอรอนบัตนะครับ แล้วก็ มีนี่ครับมังกรมอนฮัน ไม่ใช่มังกรมอนฮันเขาเรียกว่าเต่าอะไรวะสักอย่างแหละในมอนฮันนะครับ โอเค แล้วก็จะมีปืนหลัก3ปืนหลัก3 3รู <laughs> เรียกภาษาผู้การไม่เป็นนะครับ แล้วก็ข้างหลังจะมีเหมือน ปราสาท นะครับ เยอรมันวิทยาการล้ำเลิศ แล้วก็ชุดสุดเซ็กซี่ โอ้โห <laughs> คือ 80% อ่ะ คือคนจะเริ่มวิจัย อากัสพอล มันชื่อว่าอะไรวะตัวนั้นอ่ะไอ้เครื่องบินของ เยอรมันอ่ะ แล้วก็หรือไม่ 80% ก็จะทำลำนี้ก่อนเว้ย ชุดแม่งยั่วมากอ่ะ โอ้เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะโอเคนะครับ ลาควิเซอร์นี่ล่างทุกลำนะครับหนักอะไรไม่รู้นะโอเคครับผมก็ ประมาณนี้แหละนะครับ นี่ไง โอ้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ร่างเต็มของ อากาศฟาวเพอร์ซิวอน <laughs> ไม่รู้อ่านถูกไหมอากาศวอนเพอร์ซิฟาวนะครับ นี่ครับผมโคตรเท่ เป็นมังกร <laughs> คือลำนี้เก่งไม่เก่งไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้คืออลังการมากคือทำสวยๆนะครับนับวันแม่ง splash art ของไอ้เกม Azur Lane มันจะเยิ่มยิ่งใหญ่เยิ่ม <laughs> มันจะเริ่มยิ่งใหญ่ขึ้นทุกวันนะโอเคคือไม่รู้จะอวยตรงไหนแล้วแต่ถามว่าผมจะทำไหมนะครับไม่ครับผมจะทำMarco Polo <laughs> รักไอรอนบัตนะครับแต่ขอเก็บไอรอนบัตไว้ก่อนต้องไปทำอิตาลีนะครับชาติพิซซ่าฮัทโอเค อะไรวะเนี่ย โอ้โห แท็กกัน มั่วซั่วตัวเละไปหมดเลย <laughs> อันนี้ภาพที่จีนใช่ไหม ที่จีนนี่คือโดนเซ็นเซอร์บ่อยมากเลยวะ นี่นะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากมา ฝอยโง่ๆนะครับแล้วก็สาธยายความชอบส่วนตัว <laughs> ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรแก่คุณผู้ชมเลยนะครับผมก็ คลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับใครที่ทำกะจังหวะรอทำ PR 4 ก็ขอให้สู้ๆนะครับผม ซึ่งเรือพวกนั้นคงจะไม่หายไปไหนหรอกนะครับคงจะอยู่กับคุณผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณผู้ชมจะทำจนครบหมดนะครับ ถ้าอวยลำไหนเป็นพิเศษก็ทำเลยนะครับผมไม่ได้บังคับแล้วก็ ใครชอบแบบผมหรือชอบลำไหนก็ตามใจนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะ <laughs> และนะครับผมก็ขอให้โชคดีกับ PR 4 แล้วกันนะครับขอให้สู้ๆแล้วกันเนาะ ก็พยายามเข้าแล้วกันนะครับแด่เรือที่เรารักนะครับผมโอเคครับ ก็ไว้เจอกันวิดีโอตัวต่อไปนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็จบสิ้นเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ